ขึ้นไปก็สิได้ย่างไปได้ตั๊ว
ก็สิไปขัวในบักขามบัดนี้มันอัน
สบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทุกคนทางบ้าน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองอีกแล้ว มื้อนี้มาทางทาม อากาศก็สุดแสนสิฮ้อนเลยมื้อนี้ แปลก เมื่อวานนี้ก็ฝนย้อยมาหน่อยหนึ่ง อากาศเปลี่ยน ลมก็เปลี่ยนทิศ งัวก็ฮ้อน พองัวลงมากินน้ำพี่น้องเอ้ย หาน้ำกิน ลมก็พอมีอยู่ แต่อากาศก็ฮ้อน ยังบ่ทันฮอดเดือนเมษาเลย เล่นงานซะละ บรรยากาศบ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยามแล้ง แล่นไปหม่องใดก็มีแต่ความแห้งแล้ง ความกันดาร สมชื่อว่าภาคอีสานอยู่ คันหม่องใดมีน้ำก็ไคแหน่ พอได้เฮ็ดนาปัง หม่องใดบ่มีก็แย่ สระลูกนี่สิได้จักมื้อเนาะ จักเดือน ฮอดเมษาซะบ่ มันสิเบิด คันน้ำแห้งก็จักสิพางัวไปกินไสแหละ ก็ยังไคอยู่ เพิ่นบ่ได้ล้อม คันล้อมนี่เสร็จเลย หาน้ำให้งัวกินบ่มีก็แย่ ซุมเลี้ยงงัวก็ได้ ไป มันก็ฮู้หม่องกินน้ำเนาะ เอา เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ความแห้งแล้ง ถือว่าสุดยอด บ่มีหยังอยู่ในพื้น มีแต่ความแห้งแล้งเต็มไปเบิด เก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ผู้อยู่ไกลบ้านไกลเมือง จากไปทำงานทางไกล ก็สิได้คิดฮอดบ้าน บ้านเฮาก็พอปานนี้ล่ะ สู้เอาเด้อพี่น้อง สู้ความลำบาก ความคิดฮอดบ้าน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเอา เบิ่งเอาบ้านเฮาส่ำนี้แล้ว แนมไปหม่องใดก็มีแต่ท่ง หาความเขียวบ่ค่อยเจอแล้ว ตอฟางแห้งเบิดแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอฟซีที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณหลายๆ ให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 กินไป กินไป มีให้กินส่ำนี้ละ หาดีๆ กว่านี้ก็คือสิบ่ได้ดอก ตกไปฤดูนี้ก็ทำใจซะ ได้อีก 3-4 เดือน หญ้าจั่งสิมา พฤษภาพุ้นเด้อ เห็นบ่ล่ะ อยู่ให้ฮอดพฤษภา <laughs> คันอยู่บ่ฮอดพฤษภาบ่ได้กินหญ้าเขียว เห็นบ่ เด้อ นั่น ขอคนละไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สวัสดีครับ